เข้าห้องมานะจ๊ะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ต้นไม้สวยมากค่ะ ปิดประตูก่อน วิวสวย ต้นไม้สวย วิวดีมาก นี่ก็กำลังเข้ามา ห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็น two bedroom pool villa beach front หรือว่า sea view เนี่ยแหละ นี่คือสระ ลมดีมากวันนี้ แล้วก็อันนี้ก็เข้ามาในห้อง พบกับห้องรับแขกก่อน เสร็จแล้วทางซ้ายมือจะเป็น master bedroom master bedroom นะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะอาหาร จะมีผลไม้ให้ทุกวัน มีมะม่วงด้วย มินิบาร์ไม่รวม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ complimentary คือคุกกี้แล้วก็นม เครื่องทำกาแฟ แล้วก็มีหลังบ้าน นี่ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ Two single plus one extra bed ก็จะเห็นวิวหน้าบ้าน ห้องน้ำ Toilet bathtub ตู้เสื้อผ้า Outdoor shower กว้างขวาง